ดังนะดัง แสนชัยน้อย อ้าว มีย้ำไม่กลัวแล้ว ไม่ถอยไม่รู้จะถอยที่บ้านน้ำไม่ท่วมไม่งั้นตกน้ำแล้วเอ้าเห็นไหมเล่า
อ้าว
ถอยแล้วไม่มีอ่ะไม่ดีเอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ ทำท่าอย่าเจ็บเลยนะครับเพชรอัศวิน
อ้าว เดินเข้าไปจะทำ100 ครั้งแหละ
300โยนอ้าว
เอ้าเดี๋ยวเถอะ
โอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวอะไรก็เกิดขึ้นได้
อย่ายุบนะอย่ายุบนะ
โดนดิเพชรอัศวินก็โดนหมดยกที่หนึ่ง
ถึง14 สัปดาห์ด้วย5 ครั้ง ชั้นโชคยันรวม2 คันเพียงซื้อแนบใบเสร็จรับเงินของร้านค้าที่ อินเวอร์เตอร์
ชั้นปริญญาตรีอายุ 26 ลด 0.20 ตายแม่ชื่อเป็นมงคลดีนะครับชกมวยมา 88 พิธีบุญประภัยประเทศ
ชกกันมาครั้งล่าสุดแล้วก็มีเซียนใต้รถบ้านสมเกียรติตรังกับใต้ร่มเย็น มาบนเวที
แอมหนึ่งเส้น
ด้วย
ข่าวดีนะใครที่จะซื้อเขาจะเปิดตัวรุ่นใหม่นาฬิกานะครับมีการเชิญสื่อมาดีครับอ้าวเห็นไหมเล่าเมื่อกี้นี้ โอ้ย
โมกอสุดยอดเครื่องมือก่อสร้างกาแฟวันแฟนกาแฟรับปวดเมื่อยแข้งขาน้ำมันยา
ไปหลัง แล้วก็มาแพ้เพชรดำน้ำเงิน24
เมื่อกี้นี้มีทีนะบอกว่าให้จี้ติดนะบอกอัศวิน
แข้ง มันไม่ได้นะครับ จับ
ดังนะดัง แสนชัยน้อย อ้าว มีย้ำไม่กลัวแล้ว ไม่ถอยไม่รู้จะถอยที่บ้านน้ำไม่ท่วมไม่งั้นตกน้ำแล้วเอ้าเห็นไหมเล่า
อ้าว
ถอยแล้วไม่มีอ่ะไม่ดีเอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ ทำท่าอย่าเจ็บเลยนะครับเพชรอัศวิน
อ้าว เดินเข้าไป
ตัวเตอจับตัวเจอยังไล่จับเจอยัง
หมดยกที่หนึ่ง
ชนิดสาขาโรงแรมทองคูณ
เป็นห่วงแต่เป็นห่วง อะไรจะขนาดนั้น
ตลอดไฟแดง
ยังไม่ห่างเลยนะบนล็อกนี่ไปไกล
ไปไม่ไกลแต่โอ้
ไปไกลลิฟเลยโอ้โห ไม่ต้องกลัวตำรวจอ้าวนี่โอ้ทำ100
โอ้ย
ครั้งแหละ
300โยนอ้าว
เอา
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวอะไรก็เกิดขึ้นได้
อย่ายุบนะอย่ายุบนะ
โดนดิเพชรอัศวินก็โดน
ออกเพชรสุวินก็ทะเลาะตลอดเลยเนี่ย
หิวสู้ได้แต่ว่าพละกำลังกองเชียร์